สวัสดีท่านผู้ใจรวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับ ถ้าย้อนไปในอดีตเนี่ยผมเคยให้ข้อคิดที่ผมบอกไว้ว่าคนบางคนเนี่ยห้ามให้ได้ดี ห้ามให้เป็นใหญ่ เพราะถ้าเขาเป็นใหญ่ได้ดีเมื่อไหร่ เขาจะเขมือบคนอื่นอีกเยอะ แล้วก็จะมีคนโดนเอาเปรียบจะเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติมาก นั่นคือข้อคิดในอดีต ทีนี้มาถึงเรื่องของลุงพลกับป้าแตนล่าสุดความเจ็บปวดก็มาเยือนอย่างหนัก ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยโดนปิดทุกช่องแล้ว ก็คือทั้งช่องตอนแรกที่โดนปิดก็คือลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ที่ก่อนหน้านี้ผมเล่าไปใช่ไหมฮะโดนปิดแบบเข้าถึงไม่ได้เลย ซึ่งตอนนั้นผมเข้าใจว่าน่าจะปิดเอง แต่เดี๋ยวมันมีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งที่เข้าใจว่าจริงๆมันมีอีกชุดหนึ่งที่ตัวเขาเองก็รู้ และอีกช่องหนึ่งล่าสุดนี้ก็คือมนโอม เมื่อ 2 วันก่อนเอง ซึ่งพอโดนปิดแบบนี้เจ็บปวดมาก จนป้าแตนก็ออกมาร้องไห้ เมื่อ 2 วันก่อนนี่แหละป้าแตนก็เพิ่งออกมาไลฟ์แล้วก็ร้องไห้ น้ำตาไหลขอให้ FC ช่วย ซึ่งแปลกมาก ผมงงมากจากทั้งน้ำเสียงจากทั้งน้ำตาไหลยากมาก ปกติเรื่องพวกนี้เกิดกับป้าแตนกับลุงพลยากที่จะแบบยอมใครแต่แบบขอร้องอะไรแบบนี้ แต่เขาดันเป็นแบบนี้ เหตุผลเพราะว่าอาจจะจุดที่อยู่ในจุดที่แบบตกต่ำที่สุดเจ็บปวดที่สุดแล้ว เขาก็เลยต้องขอให้ FC ช่วย ซึ่งขอให้ช่วยมันก็ตีความได้2อย่าง FC ทำอะไรให้หมายถึง FC บริจาคเงินให้ หรือขอให้ FC เนี่ยช่วยแบบเผยแพร่ว่าช่องฉันเนี่ยฉันจะสร้างช่องใหม่นะช่วยมาดูกันเยอะๆพอคิดว่าอาจจะไม่รอดไม่รุ่งหรือเปล่าถ้าสร้างช่องใหม่อาจจะไม่รอด แต่คือ FC เขาเหนียวแน่นจริงๆแหละ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าคนที่ชอบเขาก็เหนียวแน่นก็เรียกว่าตัดขาดกันยากเหมือนเป็นความเชื่ออะไรสักอย่าง ซึ่งปกติถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้เอาเรื่องความเชื่อมาทำแบบนี้มันเกิดขึ้นยากมาก แต่คือลุงพลเนี่ยเขามีเรื่องพญานาคมีเรื่องความเชื่อสร้างนู่นสร้างนี่ทำให้คนไปแบบบูชาไปไหว้ไปอะไรเงี้ย มันก็จะโดยเฉพาะเป็นคนแก่ คนแก่จะมีความเชื่อเรื่องอะไรกับพวกนี้ เชื่อแบบปักใจแล้วก็มองว่าลุงพลเนี่ยคือตัวแทนนู่นนี่นั่นทำให้เขาถึงเหนียวแน่นขนาดนี้ ลองนึกภาพคนธรรมดาอย่างผมเนี่ย ก็ไม่ได้มี FC เหนียวแน่นอะไรแบบนั้น ก็คือถึงเวลาก็มาดูมีความรู้ก็โอเค แต่ถ้าตราบใดที่ผมไม่มีความรู้ไม่มีค่าอะไรสร้างประโยชน์อะไรไม่ได้ ก็ไม่ได้มีใครสนใจ ก็อาจจะจำไว้ว่าอดีตไอ้เนี่ยเคยทำอะไรก็แค่นั้น แต่กับลุงพลต่างกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละ ครั้งนี้ก็มีการร้องไห้ แล้วถ้าเราย้อนไปเทียบพฤติกรรมก่อนหน้า ก่อนที่จะโดนปิดทุกช่องมันต่างกันฮะ ตอนแรกโดนปิดไปช่องแรกยังมีอีกช่องนึงลุงพลป้าแตนแฟมิลี่พอโดนปิดลุงพลไม่พอใจ ตอนนั้นลุงพลเราจะเห็นว่ามีการไลฟ์เอง แล้วยูทูบเบอร์ก็ถ่ายลุงพลด้วย ตอนนั้นลุงพลบอกเลยว่าเนี่ยมาถ่ายฉันพวกแกเนี่ยมาถ่ายฉัน แต่ทำไมไม่แบ่งเงินให้ฉันบ้าง ซึ่งยูทูบเบอร์ก็ตอบมาว่าอุ้ยมันแค่หลัก10วิว100วิวเอง อาจจะแบ่งยังไง ลุงพลก็ไม่พอใจแหละบอกว่างั้นวันหลังก็ไม่ต้องมาถ่าย จริงๆอยากให้ไอ้พวกแสนวิวเนี่ยมาพูดแหละ เพราะลุงพลบอกไอ้คนที่อยากให้มาแบ่งก็ไม่แบ่งก็ไม่พูดไม่ตอบเนียนอะไรเงี้ย ก็คือบอกว่าต้องมาแบ่งตังค์ถ้ามาถ่ายฉันเนี่ยคุณต้องแบ่งตังค์ฉันไม่งั้นฉันจะไม่ให้คุณถ่ายแล้วต่อไปฉันจะอยู่ข้างบนไม่ต้องมาถ่ายหน้าฉันอะไรทรงๆนั้น ซึ่งนี่คือคำพูดลุงพลก่อนที่ช่องที่2จะโดนปิด ป้าแตนก็ดูไม่ค่อยพอใจอยู่ในรถตอนที่แบบศาลตัดสินคดีแล้ว อุทธรณ์ประกันตัวออกมาป้าแตนอยู่ในรถก็ดูเหมือนแบบ ต่อว่าหาว่าเปรตมาขอส่วนบุญแล้วก็เหมือนมีการเยาะเย้ยหรือไม่หาว่าเดี๋ยวคดีติดคุก20 ปีเดี๋ยวไม่แน่ไปไปมาๆอาจจะหมดก็ได้ไหมพฤติกรรมตอนแรกกับตอนนี้ต่างกัน แล้วก็ FC เหมือนกันเวลา FC ชมก็ขอบคุณแหละแต่พอใครมาต่อว่าเนี่ยโดนด่าโดนสวนกลับเลยนะนั่นคือพฤติกรรมตอนนั้นตอนที่เขายังมีช่องหนึ่งอะช่องทางทำมาหากินเขายังเหลือจริงๆลุงพลพูดแบบนี้มันไม่ถูกถ้ายูทูบเบอร์มาถ่ายมาเหมือนเป็นผลพลอยได้ร่วมกันใช่ยูทูบเบอร์หลายคนแหละก็คือหวังว่าจะมาสู่ผลประโยชน์สู่แบบชื่อเสียงจากคุณอะไรแบบนั้นแต่คือมันก็คือผลพลอยได้ถ้ายูทูบเบอร์พวกนี้ไม่มาถ่ายกันเยอะๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยคนที่อยากจะเชื่อในลุงพลอยากจะมาตามติดลุงพลมันน้อยลุงพลอาจจะไม่ดีจริงหรือเปล่าแต่พอคนตามติดเยอะไงมันเผยแพร่บางคนอาจจะชอบยูทูบเบอร์คนนั้นแล้วก็ดูผ่านคนนี้ก็เลยชอบลุงพล ก็เป็นได้เหมือนกันถ้าแบบนี้สื่อก็ต้องสวนกลับนี่ฮะถ้าลุงพลพูดแบบนี้ลุงพลก็ต้องพูดกับตัวเองด้วยว่าสื่อทำให้ลุงพลดังลุงพลทำไมคุณไม่แบ่งตังค์ให้สื่อล่ะ สื่อเขามาถ่ายคุณก่อนเขามาเผยแพร่ชีวิตคุณเปิดเผยชีวิตคุณ ดูฮวงจุ้ยให้ซิงแซซิงซินแสอะไรสักอย่างมาดูฮวงจุ้ยโอ้โหรูปลักษณ์ดีคือคนอนาคตไกลนู่นนี่นั่นสรุปเป็นยังไง เห็นไหมฮะคุณก็ต้องแบ่งตังค์สื่อไม่ใช่หรอก็ไม่ใช่คุณก็ไม่แบ่งแบ่งให้ไหมก็ไม่แถมยังไปกระชากไมค์สื่อไปไม่พอใจกับสื่ออีกทั้งที่สื่อเขาปั้นคุณมาก็ไม่ควรหักกันแบบนี้หรืออีกข้อเปรียบเทียบหนึ่งค่ายรถยนต์แบบนี้ค่ายรถยนต์ก็ไปกล่าวหาว่าสื่อนู้นสื่อนี้เพจนู้นเพจนี้มาถ่ายได้ยังไงนี่มันรถฉันคุณจะมารีวิวทำไม คุณรีวิวเนี่ยต้องแบ่งตังค์ให้ฉันอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะ มันคือเหมือนพึ่งพาอาศัยกันและกัน คือใช่อย่างแรกคือรถคุณต้องดี คุณต้องดีจริงๆก่อนอย่างที่สองก็คือต้องมีสื่อมาถ่ายหรือโอเคถ้ารถคุณดีคุณก็ถ่ายเองก็ได้แต่ถ้ามั่นใจนะว่าฐานคุณพอคุณสามารถ มีความน่าเชื่อถือมากพอแต่ไม่ใช่เขาก็จะต้องมีสื่อที่เป็นมืออาชีพด้านนี้โดยเฉพาะก็มาถ่ายทำอธิบายผู้ชมชอบฟังสื่อนี้เพราะสื่อนี้อธิบายได้ดีเขาก็ติดตามแต่สื่อนี้ หรือแม้แต่โอเครถบางคันไม่ดีแต่ถ้ามีสื่อแบบนี้มารีวิวให้ คนก็จะน่าสนใจจริงๆมันก็มีจุดน่าสนใจนะรถคันนี้หน้าตาน่าเกลียดจริงขี้ก๊อปจริงชอบไปก๊อปปี้คนนู้นคนนี้แต่โอเคแหละ ข้างในมันก็ดูเหมือนจะหรู ดูเหมือนนะเหมือนหรูอะไรเงี้ยก็เลียนแบบรถยุโรปเลียนแบบรถหรูอะไรเงี้ยประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันต้องพึ่งพากันและกันจะไปทวงว่าออกมาถ่ายฉันนู่นนี่นั่นคือถ้าไม่ให้ถ่ายก็คือไม่ให้ถ่ายก็จบแต่ตอนนี้คุณอยากเป็นคนดังอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์มันก็ ควรจะเป็นแบบนั้นแต่ก็เนี่ยแหละพอลุงพลพูดแบบนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยว่าลุงพลมองพวกยูทูบเบอร์ยังไง เหมือนเป็นภาพลักษณ์ที่มองยูทูบเบอร์เป็นพวกแบบหาเงินหาทองกับฉันอะเป็นคนที่คอยเกาะเป็นปลิงหากินกับฉัน มันเหมือนแบบนั้นเลยภาพลักษณ์ลุงพลคือพวกคุณมาถ่ายฉันเพื่อจะเอาตังค์ไงแต่พวกคุณได้ตังค์จากการถ่ายฉันเพราะฉันไงคุณถึงได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นยูทูบเบอร์ควรจะรู้สถานะตัวเองได้แล้วคือจริงๆมันก็มียูทูบเบอร์ที่ตั้งชื่อตัวเองเนี่ยเวอร์มากตั้งชื่อว่าหลานลุงพล อย่างเช่นแบบอำนวยหลานลุงพลชื่อช่องผมอะ บ่าวนวยหลานลุงพลอะไรทรงๆนั้นตัวเองไม่ได้มีสายเลือดอะไรเกี่ยวกับลุงพลแต่บอกว่าตัวเองเป็นหลานลุงพล เพราะว่าจะได้เกาะติดสนิทกับลุงพลใครที่แบบสนิทกับลุงพลเอาใจดีๆหน่อยเนี่ย ได้ถ่ายใกล้ชิด อะไรแบบนั้นก็เลยแบบต้องตั้งชื่อตัวเองหลานลุงพลแล้วตอนนี้เห็นสถานะตัวเองหรือยัง เขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นญาติเป็นหลานเป็นมิตรเป็นพันธมิตรก็ไม่ใช่กลายเป็นว่าเขามองว่าคุณต้องแบ่งเงินให้ฉันสิฉันคือหัวหน้า อะไรแบบนั้นอ่ะเหมือนเป็นนายจ้างเป็นหัวหน้า ซึ่งไม่ควรมากภาพลักษณ์แบบนี้เราไม่ควรทำเพราะคนอื่นเขาถ่ายเราก็ทำให้สุดท้ายเราก็ดังจริงไหมล่ะทีนี้ถ้าเรามาสังเกตช่องทางทำมาหากินลุงพลกับป้าแตน เราจะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากก็คือว่าตอนนี้เนี่ยป้าแตนไล่ลบรูปลุงพลออกหมด ก็คือเปลี่ยนรูปนั่นแหละเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นหน้าตัวเองคนเดียวแม้กระทั่งรูปหน้าปก ไม่ว่าจะเป็น YouTube จะเป็น Facebook YouTube ช่องที่ล่าสุดเพิ่งสร้างก็จะเป็นรูปป้าแตนคนเดียว อันนั้นไม่แปลกเพราะเขาเพิ่งสร้างแต่ไอ้ที่แปลกเพจเห็นไหม เพจตอนนี้เขาเอารูปลุงพลออกหมดนะเป็นเพจลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เนี่ย ไม่มีรูปลุงพลแล้วนะเขาเปลี่ยนเป็นหน้าเฉพาะป้าแตนเท่านั้นหน้าปกก็เช่นกันแปลว่ามันมีอะไรหรือเปล่า มันดูไปนี่คือเหมือนกับว่าป้าแตนเนี่ยเทคโอเวอร์ลุงพลไปเรียบร้อยซื้อกิจการยึดกิจการหมดอะไรทรงๆนั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะจริงๆมันมีเหตุผลเบื้องหลังหลังบ้านเขารู้หมดเขาเห็นหมด อะไรเกิดขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะรู้เร็วหรือรู้ช้าถ้ารู้ช้าก็จะเจ็บหนักอีกนานแต่ถ้ารู้เร็วก็จะแก้ได้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งตอนที่ถ่ายคลิปตอนที่ไลฟ์อะไรก็ตามเนี่ยจะเห็นว่าไม่เห็นหน้าลุงพลจะไม่ถ่ายลุงพลเลย ไม่ใช่แค่ป้าแตนยูทูบเบอร์เหมือนกันราวกับว่าโดนตัดทิ้งตัดหางปล่อยวัดหรือไม่ เดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยแหละแล้วมันก็มีฉากที่อยากจะถ่ายลุงพลป้าแตนเนี่ยถ่ายไปที่ลุงพลแต่ ลุงพลเนี่ยปิดหน้าปิดตาจนมิด ไม่เหลือให้เห็นถึงเงาของลุงพลเลยก็คือปิดใส่หมวกปิดหน้านู่นนี่นั่นซึ่ง มันแปลกเห็นไหมลุงพลไม่ให้เห็นหน้าเลยแล้วถ้าจะบอกว่าอากาศร้อนก็ไม่ใช่เพราะนั่นคือช่วงเช้าๆเลย 7 โมงเช้าโดยประมาณ ช่วงนี้อากาศเย็นยิ่งค่อนไปทางเหนือไปทางอีสานเนี่ยอากาศก็เย็นสบาย กลางคืนอาจจะหนาวนิดๆอะไรแบบนั้นแล้วถ้าไปเทียบกับคนอื่นมันก็จะมีป้าแตนก็แพนไปถ่ายคนอื่นก็ไม่เห็นมีใครปิดหน้ามิดอะไรแบบนั้นแม้ว่าจะปิดหน้าปิดตาแต่คนก็ยังดูออกผมก็ดูออกว่านี่คือลุงพลนั่นแหละไม่พอในไลฟ์นั้นเนี่ยที่ถ่ายลุงพลที่ปิดหน้าเนี่ยลุงพลยกมือไหว้นะ ยกมือไหว้แบบสูงๆนี้เลย คือปกติเราเห็นยากมากเราจะเห็นลุงพลยกมือไหว้อะไรแบบนี้เนี่ยโอกาสน้อย ยิ่งลุงพลเนี่ยเดี๋ยวนี้เริ่มเติบโตเริ่มใหญ่โต มีแบบเงินทุนมหาศาลแบบนั้นจะเห็นน้อยมากเห็นยาก ลุงพลจะเหมือนมีอำนาจมากกว่าจะดูกำอำนาจอะไรทรงๆนั้นอันนี้ลุงพลยกมือไหว้ เราสะท้อนเราสามารถเอามาบวกกับที่ป้าแตนเนี่ยขอร้องให้ FC ช่วย เห็นไหมฮะตอนนี้เหมือนว่าจะเห็นค่า FC มากขึ้นมากขึ้นไปอีก คือใช่ จริงๆเนี่ยบางคนไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาต่อว่าเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ชอบเราบางคนต่อว่าเราหรือให้คำแนะนำเราอาจจะฟังแล้วไม่ชอบใจแต่คือเขาอาจจะให้คำแนะนำเราที่ดี ในอนาคตถ้าคุณปรับปรุงมันจะไปได้ดีกว่านี้สวยกว่านี้ ซึ่งกว่าจะรู้ตัวกว่าจะรู้ว่าใครมีค่ามันก็อาจจะสายไปแล้วก็ได้ คือไอ้ที่พูดเนี่ยที่ว่าไลฟ์ถ่ายลุงพลปิดหน้าอันนี้คือช่องใหม่นะป้าแตนสร้างช่องใหม่ใน YouTube แต่ว่าเขาก็รวมแล้วมี 3 ช่อง 2 ช่องโดนปิดไอ้ช่องที่สร้างใหม่จริงๆไม่ได้สร้างใหม่มันคือช่องที่เขาสร้างไว้ตั้งแต่ปี 2021 แต่ก็เพิ่งมาใช้เพราะปกติไม่ได้อัพ ไม่ได้ใช้ก็ฉลาดอยู่เขาก็สร้างเผื่อไว้เผื่อเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถใช้ได้แล้วก็ดีมากช่วยได้เยอะนะเพราะว่าสามารถดึงคนกลับเข้ามาได้เขาก็ต้องไปบอกต่อให้คนช่วยกันบอกต่อ อาจจะเป็นกลุ่ม FC ลุงพลป้าแตนเนี่ยซึ่ง FC มั่นคง FC เขามั่นคงและเหนียวแน่นมากแม้ว่าอาจจะหลักหมื่นคน หมื่นกว่าคนอย่างเงี้ยแต่เหนียวแน่นแล้วหมื่นกว่าคนเนี้ยคือเจาะจงมากเพราะมีความเชื่ออะไรแบบนั้น ก็เลยมีการยึดติด เวลามีอะไรสนับสนุนหมดอะไรแบบนั้นเพราะงั้นก็จะช่วยได้เยอะถ้าจะเห็นว่าเขาอัพคลิปทีเนี่ยทั้งที่ช่องโดนปิดหมดแล้วนะอัพคลิปได้หลายหมื่นวิวนะ ถือว่าเยอะมากช่องที่แบบเพิ่งเริ่มอัพใหม่ๆแต่เปิดมานานแล้วเริ่มอัพใหม่ๆมีคนดู 2-3 หมื่นวิวถือว่าเยอะมากไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเพราะว่า FC เขามั่นคงจริงๆอันนี้ก็ต้องยอมรับเรื่องของความเก่งในการทำให้แบบฐานผู้ชมเขามั่นคงมาก แล้วพอ FC ที่เขาเจาะจงที่เขาเห็นใจที่เขาสงสารก็ยิ่งจะกระตุ้นให้คนเข้ามาดูมากขึ้นอย่างนี้ก็ช่วยได้เยอะทีนี้เราจะมาถึงประเด็นของการปิดช่องถ้าย้อนไปก่อนหน้ารอบที่แล้วผมก็มองว่า ยากมากที่ YouTube จะมาปิดช่องคุณคุณปิดเองหรือเปล่านะตอนนั้นผมคิดแบบนั้น เพราะผมเข้าแบบปกติเข้าลิงก์ตามปกติเนี่ยเห็นว่ามันปิดไปแต่ความจริงไม่ใช่พอผมใช้โค้ดพอ YouTube มันจะมีโค้ดแต่ละบัญชีจะมีโค้ดตัวหนึ่งที่ยาวๆอักษรมั่วๆโค้ดตัวนี้จะเป็นของทุกช่องทุกช่องจะต้องมีโค้ด1โค้ดที่ไม่ซ้ำกัน ซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นตัวระบุว่าเกิดอะไรขึ้นกับช่องต่อให้คุณจะเปลี่ยน username จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรก็ตามไม่มีค่าตราบใดที่คุณใช้ช่องเดิมเนี่ย รหัสจะรหัสเดิมนี่แหละพอผมไปเอารหัสนี้ไปค้นดูสรุปว่า ช่องเขาโดนปิดจริงๆสรุปก็คือช่องทั้งลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ทั้งช่องมนโอมเนี่ยโดนปิดเพราะละเมิดข้อกำหนดของ YouTube มันมีจุดที่โยงกับข้อกำหนดนี้อยู่